สวัสดีครับวันนี้กลุ่มพวกเรานะครับจะมาเสนอเกี่ยวกับโปรเจกต์การพยากรณ์ค่าความเสียหายและจำแนกระยะเวลาการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนของประกันภัยรถยนต์นะครับโดยผมนะครับนายกษิดิ์เดช บุปะเทนะครับ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวณภาวรรณประดับศรีค่ะ ที่มาและความสำคัญที่ทำให้เราอยากจะทำงานวิจัยในครั้งนี้นะคะก็คือในปัจจุบันเนี่ยธุรกิจประกันวินาศภัยเนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะจากผลประกอบการธุรกิจประกันวินาศภัยในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะสามไตรมาสแรกเนี่ยมีเบี้ยประกันภัยรับโดยตรงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะหรือว่าเติบโตโดยรวมเนี่ยประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งเป็นผลมาจากการทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนะคะซึ่งเบี้ยประกันภัยรับโดยตรงเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย สามไตรมาสแรกเติบโตขึ้นถึงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ส่งผลให้บริษัทประกันนะคะที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบค่าความเสียหายเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีจำนวนเคลมที่เพิ่มสูงมากขึ้น ค่าสินไหมทดแทนของบริษัทประกันภัยจึงมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ดูจากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่าบริษัทประกันวินาศภัยแห่งหนึ่งค่ะ มีค่าสินไหมทดแทนในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เอาประกันภัยนะคะ บริษัทประกันเนี่ยจะไม่สามารถรับรู้ค่าความรุนแรงของอุบัติเหตุได้ทันทีที่ได้รับการแจ้งเกิดอุบัติเหตุค่ะ บริษัทประกันนะคะ จึงมีการประมาณการค่ะค่าสินไหมทดแทนรถยนต์ณวันแรกที่ได้รับรู้อุบัติเหตุค่ะ ไม่ตรงกับค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะว่ามีการปรับนะคะสำรองค่าสินไหมทดแทนรถยนต์ทุกครั้งเมื่อทราบถึงข้อมูลความเสียหายที่เพิ่มเติมขึ้นค่ะ จากกราฟค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะเส้นสีน้ำเงินค่ะ เป็นเส้นนะคะการตั้งสำรองเงินค่าสินไหมทดแทนรถยนต์ณวันแรกที่ได้รับรู้อุบัติเหตุค่ะ เทียบกับค่าสินไหมทดแทนที่ทางบริษัทได้จ่ายจริง หรือว่าค่าความเสียหายจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริงค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันมากค่ะ การตั้งเงินสำรองค่าสินไหมทดแทนรถยนต์นะคะ ที่ใกล้เคียงนะคะกับค่าสินไหมทดแทนรถยนต์ที่จ่ายจริงเนี่ยจะช่วยให้บริษัทประกันเนี่ยสามารถนะคะประเมินวงเงินสำรองของบริษัทได้ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าการที่จะรับรู้ค่าความเสียหายของรถยนต์ที่เกิดขึ้นอ่าของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ก็ต่อเมื่อรถยนต์เนี่ยมีการเข้าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรถยนต์แต่ละคันเนี่ยมีระยะเวลาการเข้าซ่อมที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งส่งผลให้การรับรู้ค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยแตกต่างกันอีกด้วยค่ะถ้าระยะเวลาการรับรู้ค่าความเสียหายนานเนี่ยก็จะทำให้เงินสำรองค่าสินไหมทดแทนที่ยังที่ตั้งไว้เนี่ยยังคงค้างอยู่ในระบบดังกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าบริษัทประกันวินาศภัยแห่งหนึ่งนะคะ มีจำนวนเงินที่ผู้รับประกันเนี่ยจัดสรรไว้แต่ยังไม่ได้ชำระเนี่ยสะสมรวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งเงินในส่วนนี้เนี่ยบริษัทประกันเนี่ยไม่สามารถนำเงินไปลงทุนเพื่อเพิ่มกำไรแล้วก็ไม่สามารถนำมาปรับสภาพคล่องของบริษัทประกันภัยได้ค่ะ จากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ผู้วิจัยเนี่ยจึงมีความประสงค์นะคะที่จะสร้างตัวแบบนะคะสำหรับประมาณการค่าความเสียหาย ของอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นจากรถยนต์ค่ะ เพื่อสามารถรับรู้ถึงความเสียหายที่ใกล้เคียงกับค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงค่ะ อีกทั้งนะคะ ผู้วิจัยเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะจำแนกค่ะ ระยะเวลาการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาสำหรับการตั้งวงเงินสำรอง และปรับประมาณการสินไหมทดแทนให้เหมาะสมกับการจ่ายค่าสินไหมทดแทนที่จะที่ เสียไปจริง ๆ ค่ะ เพื่อให้บริษัทประกันเนี่ยสามารถนำตัวแบบนะคะไปใช้ในการวางแผนนำเงินสำรองเนี่ยมาใช้ในการไปลงทุนได้ค่ะ ค่ะขอบเขตการศึกษานะคะจะใช้ข้อมูลการเคลมค่าสินไหมทดแทนรถยนต์ของบริษัทประกันวินาศภัยแห่งหนึ่งนะคะจำนวนมากกว่า สามแสน เคลมค่ะ โดยทั้งหมดนะคะเป็นเคลมที่มีการปิดเคลมแล้ว หรือว่ามีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถึงประมาณเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยเป็นกรมธรรม์ประเภทที่ หนึ่ง สองบวกและ สามบวกค่ะ ส่วนตัวแปรที่ใช้ในการศึกษานะคะ ทางผู้วิจัยได้จำแนกเป็นลักษณะของตัวแปรดังนี้ค่ะ ก็คือการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ประเภทของรถยนต์ แล้วก็การเข้าซ่อมค่ะ
ต่อไปเป็นวิธีการดำเนินงานของวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับ โดยการที่เรารวบรวมข้อมูลนะครับ และแบ่งข้อมูลเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับฝึกสอนตัวแบบนะครับ โดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี้เราไปฝึกสอนตัวแบบ Decision Tree และ K-nearest Neighbor นะครับ จากนั้นเรามาทดสอบตัวแบบกับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะครับ เพื่อหาค่า อาร์ เอ็ม เอ อาร์ เอ็ม เอส อี และ เอ็ม เอ อี นะครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเราสร้างตัวแบบเสร็จแล้วนะครับ เรานำตัวแบบที่ได้นะครับ มาเปรียบเทียบตัวแบบโดยดูค่า error นะครับผม โดยต้นไม้ตัดสินใจหรือ decision tree นะครับ มี อาร์ เอ็ม เอส อี และ เอ็ม เอ อี ต่ำกว่า K-nearest Neighbor ทุกค่าเลยนะครับ โดยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน และ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตามลำดับครับ ครับผลจากผลการศึกษา Decision Tree นะครับ เราได้ต้นไม้ทั้งหมด ยี่สิบห้า กลุ่มนะครับ โดยเรายกตัวอย่างมาทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับ โดย สี่ กลุ่มนี้นะครับ กินสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของจำนวนกลุ่มไปแล้วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยเรายกตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งนะครับ คือการบริการซ่อมอู่นะครับผม ลักษณะที่มีบริการซ่อมอู่นะครับ ลักษณะการเกิดเหตุไม่ใช่จัดฉากชน คว่ำตกน้ำเสียหาย จำนวนคู่กรณีเป็นศูนย์และหนึ่งนะครับ ความรับผิดชอบเป็นฝ่ายผิดนะครับ เวลาการเกิดเหตุคือช่วงสายและช่วงค่ำนะครับผม ค่าพยากรณ์ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โดยกินสัดส่วนไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และ อีกกลุ่มหนึ่งที่เรายกตัวอย่างคือกลุ่มที่สี่นะครับ คือการบริการซ่อมเป็นซ่อมห้างนะครับ ทุนเอาประกันน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับผม จำนวนคู่กรณีเป็นศูนย์และหนึ่ง ลักษณะการเกิดเหตุไม่ใช่ฉากชนคว่ำหรือตกน้ำเสียหายนะครับ ยี่ห้อรถที่ไม่ใช่รถเบนซ์นะครับ ค่าพยากรณ์ที่เราได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นั่นเอง และกินสัดส่วนไปถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ครับและต่อไปเป็นวิธีการดำเนินงานของวัตถุประสงค์ที่สองนะครับคือการรวบรวมข้อมูลนะครับและแบ่งข้อมูลเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับฝึกสอนตัวแบบและ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทดสอบตัวแบบนะครับโดย อ่าตัวแบบที่เราสร้างคือการถดถอยโลจิกพหุกลุ่มนะครับโดยตัวแปรอิสระของ การถดถอยโลจิกพหุกลุ่มเราจะใช้ feature importance ของป่าไม้แบบสุ่มเพื่อหาตัวแปรอิสระนะครับและตัวแปรตามของเราก็คือ อ่า approve day นะครับโดยที่เราแบ่ง ช่วงเป็นสามช่วงนะครับคือหนึ่งถึงสี่สิบสองวัน สี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าวันและมากกว่าหนึ่งร้อยห้าวันนะครับ โดยจากนั้นเราทดสอบตัวแบบด้วย Confusion Matrix นะครับกับสามข้อมูล สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะครับ ครับและนี่คือ อ่าผลการคัดเลือกตัวแปรอิสระนะครับจากป่าไม้แบบสุ่มนะครับเราได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับคือค่าความเสียหายของรถจำนวนวันตั้งแต่เริ่มจนเกิดอุบัติเหตุทุนเอาประกันและอายุรถนะครับ จากนั้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าตัวแบบนะครับเราต้องทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระนะครับว่ามีความสัมพันธ์กันสูงไหม เราใช้ chi-square test นะครับซึ่งเมื่อทดสอบนะครับ ตัวแปรที่ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับมีอยู่สองตัวคือค่าความเสียหายของรถและอายุรถนั่นเองครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราสร้างตัวแบบนะครับเราจะได้สัดส่วนของ ค่าที่เราจะพยากรณ์ได้ในช่วงที่หนึ่งเทียบกับช่วงที่สามกับช่วงที่สองเทียบกับช่วงที่สามดังนี้ครับ และเมื่อเราสร้าง Confusion Matrix นะครับ เราได้ค่า accuracy ถึง หกสิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จากนั้นเรานำไปใช้ประโยชน์ได้ดังนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ในวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะคะจะเห็นได้ว่าจากกราฟค่ะเส้นสีเทานะคะก็คือค่าประมาณการนะคะความเสียหายครั้งแรกเมื่อรับรู้อุบัติเหตุที่บริษัทประกันเนี่ยมีการจัดตั้งไว้ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะมีความห่างกับเส้นสีส้มค่ะก็คือค่าความเสียหายจริงนะคะแต่ว่าเส้นสีฟ้าค่ะหรือว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นนะคะของค่าพยากรณ์ที่ทางผู้วิจัยเนี่ยได้มีการพยากรณ์ออกมาได้ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่ามีความใกล้เคียงกันมาก แสดงให้เห็นได้แสดงให้เห็นนะคะว่าตัวแบบที่ทางผู้วิจัยได้มีการจัดทำหรือว่ามีการสร้างขึ้นมาเนี่ยอ่าสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ
ครับต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ที่สองนะครับคือการนำไปใช้ประโยชน์ของวัตถุประสงค์ที่สองก็คือ step นะครับคือการเราที่เราเปิดเคลมนะครับแล้วเราหาปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือ อ่าประมาณค่าความเสียหายของรถอ่าประมาณค่าความเสียหายของรถนะครับและอายุรถ เราสร้างตัวแบบโลจิสติกพหุกลุ่มนะครับจากนั้นเรานำผลพยากรณ์ที่ได้นะครับมาดูช่วงระยะเวลาของเคลมนะครับว่าอยู่ช่วงที่เท่าไหร่นะครับผมจากนั้นเราก็จะปรับประมาณการครั้งแรกที่เปอร์เซ็นต์ไทที่ยี่สิบห้านะครับ ปรับประมาณการครั้งที่สองที่เปอร์เซ็นต์ไทที่ห้าสิบและปรับประมาณการครั้งที่สามที่เปอร์เซ็นต์ไทที่เจ็ดสิบห้านั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับผมโดยเราปรับประมาณการครั้งแรกที่เปอร์เซ็นต์ไทที่ยี่สิบห้าคือยี่สิบหกวันปรับประมาณการครั้งที่สองคือเปอร์เซ็นต์ไทที่ห้าสิบคือสามสิบสองวันและปรับประมาณการครั้งสามคือเปอร์เซ็นต์ไทที่ยี่สิบห้าเท่ากับสามสิบแปดวันนั่นเอง กลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามก็ใช้เกณฑ์เดียวกันครับผม จากนั้นนะครับสรุปผลนะครับ วัตถุประสงค์ที่หนึ่งของเรานะครับ คือเราสร้างตัวแบบ Decision Tree นะครับ เพื่อแล้วได้ค่า อาร์ เอ็ม เอส อี และ เอ็ม เอ อี ต่ำกว่า K-nearest Neighbor ทุกค่าเลยนะครับผม จากนั้นเราเลือกใช้ตัวแบบ Decision Tree ในการสร้างตัวแบบนะครับ ซึ่งได้ค่า อาร์ เอ็ม เอส อี และ เอ็ม เอ อี สองหมื่นสองพัน และ หนึ่งหมื่นห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตามลำดับครับ จากนั้นเราจัดกลุ่มออกมาได้ ยี่สิบห้า กลุ่มนะครับ จาก สิบเก้า ปัจจัย วัตถุประสงค์ที่สองนะครับ เราหา Feature Importance นะครับ เพื่ออาเราหา Feature Importance และทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ เหลือ สอง ตัวนะครับ ได้แก่ค่าความเสียหายของรถและอายุรถนั่นเอง จากนั้นเรากำหนดกลุ่มนะครับ ของตัวแปรตามได้ทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ คือกลุ่มที่หนึ่ง หนึ่งถึงสี่สิบสอง วัน กลุ่มที่สอง คือ สี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยห้า วัน และกลุ่มที่สาม คือ หนึ่งร้อยห้า วันเป็นต้นไปนะครับ จากนั้นเราสร้างตัวแบบการถดถอยโลจิสติกพหุกลุ่มนะครับ และทดสอบค่าความแม่นยำนะครับ ในการจำแนกได้ถึง หกสิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อเสนอแนะนะครับ จากวัตถุประสงค์แรกนะครับ เราสามารถหาปัจจัยที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม หรือเราอาจใช้ตัวแบบที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพยากรณ์ได้นั่นเองครับ กลุ่มเราขอจบการเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ